สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับผมเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อในเรื่องหายนะจากการอัปเดตล่าสุดวันที่ 18 สิงหาคมของเจ้า line application ครับนอกเหนือจากสิ่งที่เราได้บอกคุณผู้ชมไปแล้วก็คือการอัปเดตครั้งนี้คุณผู้ชมไม่สามารถตั้งค่าขนาดตัวอักษรจากใน line application ได้อีกต่อไปครับ เราสามารถตั้งค่าได้เพียงแค่จาก ในการตั้งค่าของเครื่องครับ ซึ่งบางครั้งเครื่องแต่ละเครื่องก็อาจจะสนับสนุนในการตั้งค่าไม่เหมือนกันครับ ทีนี้ฮะหายนะสิ่งที่ 2 ที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะมันก็ยังมีเรื่องอื่นด้วยครับ เช่นตรงนี้นะฮะผมทำการคุยนะฮะผมคุยกับใครบางคนอยู่นะครับผมคุยกับเพื่อนผมใช่ไหมมันมีการคุยมันมีการส่งข้อความหากันแบบนี้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมฮะมันมีการส่งข้อความหากันเนาะแต่ทีนี้ครับผมหลายๆ ครั้งเราเลือกที่จะปิดเสียงไว้ใช่ไหมเราเลือกที่จะปิดเสียง เวลามีข้อความเข้ามาเนี่ยเราไม่อยากให้มันมีเสียงเพราะเราปิดเสียงไว้แบบนี้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับผม เราลองตรงนี้เนาะส่งใหม่มันมีเสียงเตือนมาแบบนี้ใช่ไหมครับทีนี้นะทีนี้เราเลือกที่จะปิดเสียงไว้คนคนนี้อาจจะเป็นใครก็ได้ หรืออาจจะเป็นกลุ่มไหนก็ได้ครับเมื่อเราเลือกปิดเสียงฮะเราเลือกปิดเสียงครับปิดการแจ้งเตือนตรงนี้ ในการส่งข้อความครั้งต่อๆไป มันก็จะมีแค่ขนาดของข้อความจำนวนของข้อความปรากฏขึ้นเท่านั้น แต่จะไม่มีเสียงใช่ไหมครับ ทีนี้เราลองมาเปิดเสียงอีกทีซิให้มันชัวร์ๆอีกครั้งหนึ่งว่าเท็ดดี้ไม่ได้มั่วคุณผู้ชมได้ยินไหมครับมันมีเสียงเตือนแจ้งขึ้นมาฮะคุณผู้ชมครับ แบบนี้ใช่ไหมแล้วทีนี้หากว่าเราปิดเสียงไว้ใช่ไหมครับปิดการแจ้งเตือนไว้เวลามีข้อความเข้ามันก็จะขึ้นแต่ตัวเลขมาแต่มันจะไม่ขึ้นเสียงใช่ไหมครับทีนี้หากคุณผู้ชมนะหากคุณผู้ชมอ่านข้อความนั้นแล้วหรือไม่ได้อ่านก็ตามครับผมสมมุติว่าอ่านหรือไม่ได้อ่านก็ตามเนาะและเราเกิดลบการสนทนานั้นไปครับเรามาเลือกคลิกในส่วนของการลบเข้าไปว่าเฮ้ยคุยเสร็จแล้วเราลบเข้าไปนะครับพอลบแล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นเราลองส่งข้อความหาอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่านะครับไอ้ตัวที่เราปิดเสียงไว้นะฮะมันเกิดมีเสียงขึ้นมาทันทีเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของในกลุ่มหรือในส่วนของแชทส่วนตัวในส่วนกลุ่มมีปัญหาเป็นบางครั้งบางคราวครับแต่ในส่วนแชทส่วนตัวขึ้นมาตลอดทำกันอีกครั้งหนึ่งให้หายสงสัยครับลองปิดการแจ้งเตือนอีกครั้งครับปิดการแจ้งเตือนฮะลองส่งข้อความหาครับผมขึ้นแต่ตัวเลขใช่ไหมขึ้นแต่ตัวเลขแบบนี้ใช่ไหมไม่มีเสียงแจ้งเตือนนะทีนี้ผมจะทำการลบนะครับผมลบฮะลบตรงนี้ลบเข้าไปนะครับในขณะที่ปิดการแจ้งเตือนอยู่นะส่งใหม่ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับคุณผู้ชมฮะในการลบทุกๆ ครั้งและส่งข้อความใหม่ๆเข้าไปฮะมันจะกลายเป็นหายนะเกิดขึ้นได้ในกรณีที่คุณผู้ชมจำเป็นจะต้อง เก็บเรื่องราวบางเรื่องหรือการสนทนาบางเรื่องกับใครบางคนไว้เป็นความลับครับทีนี้ก็ให้เข้าใจนะฮะว่าถึงแม้ว่าคุณผู้ชมจะปิดการแจ้งเตือนแล้ว แต่หากว่าเราเผลอไปลบการสนทนา มันจะถูกรีเซ็ตให้เป็นการแจ้งเตือนใหม่ทุกๆ ครั้งครับ แล้วนี่ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่แย่มากๆเลยสำหรับการอัปเดตครั้งล่าสุดตรงนี้ครับ แล้วสำหรับใครที่กังวลอยู่ว่าเฮ้ยไม่อัปเดตได้ไหมใช้งานได้ไหมขอจนกว่ามันจะแก้ไขเสร็จแล้วค่อยอัปเดตได้ไหมได้ครับคุณผู้ชมฮะไม่ต้องรีบอัปเดตก็ได้หากยังไม่ได้ทำครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม zad Channel ครับสวัสดีครับ